เผด็จการทางทหารพม่าแถลงเมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2564 ว่าจะใช้มาตรการขั้นรุนแรงต่อสมาคมช่วยเหลือนักโทษทางการเมือง หรือ AAPP อ้างว่าสมาคมนี้บิดเบือนตัวเลขผู้เสียชีวิตจากกรณีสลายการชุมนุมนองเลือดเยอะกว่าความเป็นจริง ด้าน AAPP โต้ตัวเลขผู้เสียชีวิตทุกเคสมีการตรวจสอบแล้ว สมาคม AAPP เป็นองค์กรภาคประชาสังคมที่ติดตามสถานการณ์นักโทษทางการเมือง และผู้เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมโดยทหารพม่า ตั้งแต่เริ่มต้นรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 โดย AAPP จะรายงานจำนวนผู้ถูกจับกุมจากข้อหาทางการเมือง ผู้ถูกออกหมายจับ และผู้เสียชีวิตเป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้การรายงานของ AAPP ถือเป็นตัวเลขที่มีความน่าเชื่อถือ มีความใกล้เคียงกับสื่อท้องถิ่น เพราะเป็นการมอนิเตอร์ข่าวจากสื่อมวลชนท้องถิ่น และมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน อีกทั้งสื่อไทยและต่างประเทศ รวมถึงองค์กรสหประชาชาติ หรือ UN นำไปอ้างอิงในรายงานอีกมากมาย สำนักข่าวอิรวดีสัมภาษณ์โบจี ผู้ก่อตั้งและเลขานุการร่วมสมาคม AAPP ถึงการข่มขู่ของกองทัพพม่า โบจีกล่าวว่า ผมคิดว่ามันเป็นแค่กลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้น เพราะทั้งรัฐบาลต่างชาติ สื่อมวลชน และ UN ต่างอ้างอิงข้อมูลจากเราทั้งนั้น อีกอย่างการให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองทั้งหมด และระงับการใช้กำลังและความรุนแรงของทหารพม่า ถือเป็นประเด็นหลักที่ถูกหยิบขึ้นมาเจรจาในที่ประชุมอาเซียน ประเด็นสำคัญคือการใช้ความรุนแรงที่กองทัพพม่าก่อขึ้น พวกเขาปลิดชีวิตและจับกุมแทนที่จะแก้ไขปัญหาด้วยสันติ พวกเขาพุ่งเป้าโจมตีมาที่กลุ่มของพวกเรา ซึ่งทำหน้าที่เปิดเผยเหตุการณ์จริง สิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย การกระทำเช่นนี้ไม่ได้ใกล้เคียงกับการหาข้อเท็จจริงเลย มันเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม กองทัพพม่าอ้างว่า AAPP เป็นสมาคมนอกกฎหมาย และตีพิมพ์รายงานผู้เสียชีวิตในเว็บไซต์ โดยไม่อ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตมีจำนวนเยอะกว่าความเป็นจริง โดยการอ้างอิงตัวเลขสถิติจากกองทัพพิทักษ์สันติราษฎร์ของเมียนมา กองทัพพม่าแถลงผ่านสถานีโทรทัศน์และตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ของทางการ ระบุว่าตั้งแต่การทำรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาจนถึงวันที่ 15 เมษายน มีประชาชนเสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมนองเลือดทั้งสิ้นเพียงแค่ 258 ราย
ดัดจริตตอแหล
ซึ่งต่างจากจำนวนตัวเลขของ AAPP ที่ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตถึง 726 ราย จำนวนห่างกันเกือบ 500 ราย กองทัพพม่ายืนยันเมื่อวันจันทร์อีกว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตของ AAPP ไม่ได้ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐและสาธารณชนเกิดความตื่นตระหนกเท่านั้น แต่ยังเป็นการปลุกระดมให้คนออกมาประท้วงเพิ่มมากขึ้น และทำให้เกิดความไม่สงบในประเทศอีกด้วย หลังจาก AAPP ถูกกล่าวหาจากกองทัพพม่าว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตถูกทำให้สูงกว่าความเป็นจริง AAPP ได้ออกมาโต้แย้งว่าตัวเลขที่เขาจดบันทึกนั้นได้รับการยืนยันว่าถูกต้องแน่นอน ซานมิน ชายผู้อยู่ในหน่วยงานจดบันทึกและวิจัยของ AAPP ให้สัมภาษณ์ ระบุว่าสมาคม AAPP จดบันทึกและตรวจทานจำนวนผู้เสียชีวิตจากการบุกทำร้ายและปราบผู้ประท้วงอย่างรุนแรง สืบสวนและการยิงกระสุนจริง โดยเจ้าหน้าที่ความมั่นคง สมาคม AAPP ทำงานบันทึกข้อมูลสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในพม่ามากกว่า 20 ปี สมาคมนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2543 ในประเทศไทย อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับเมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง ประเทศพม่า ภารกิจของ AAPP คือการรณรงค์ให้มีการปล่อยตัวนักโทษจากคดีการเมือง และเรียกร้องให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักโทษ ทั้งในระหว่างและหลังการถูกขัง โดย AAPP เริ่มกลับเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศพม่าอีกครั้งในปี 2554 ยุคของประธานาธิบดีเต็งเส่ง นายพลของกองพม่า ผู้ซึ่งประกาศให้ประเทศพม่าเดินหน้าสู่การเปลี่ยนผ่านไปเป็นประชาธิปไตย